ช่วงเชิญยิ้มเชิญยิ้ม
อุ้ยหายทอ
ฮายสวัสดีค่ะ
ม อืมวันนี้ฉันอยากได้เตาแก๊สอินฟราเรดหัวคู่ดีๆสักเครื่องหนึ่งอ่ะพอดีที่บ้านพังแล้วช่วยแนะนำหน่อย
นี่นี่นี่มาถูกที่แล้วค่ะนี่เลยค่ะเตาแก๊สอินฟราเรดกระจกหัวคู่สตาร์เวลค่ะ
อืม อุ้ย
บอกเลยนะคะ five in one สารพัดประโยชน์ไม่ว่าจะเป็นต้มทอดผัดย่างแกงแข็งแรงทนทานรับรองยิ่งใช้ยิ่งชอบ
อุ้ย ดีจังเลยอ่ะสวยนะเนี่ย
อืมฉันน่ะสวยขึ้นอยู่แล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไม่ใช่หมายถึงเตาแก๊สย่า
เอาล่ะ
อืม
แน่นอนอยู่แล้วค่ะเพราะเตาแก๊สนี่นะคะดีไซน์สวยหรูทันสมัยนะคะบอกเลยว่าตั้งโต๊ะก็ได้ใช้ฝั่งก็ได้นะคะไม่มีเปลวไฟไม่มีเขม่าวควันค่ะให้ความร้อนเร็วมากเลยนะคะกระจก tempered glass ด้วยค่ะแข็งแรงทนทานและก็สวิตช์จุดไฟนะคะแบบ automatic เลยนะคะ
อืม
บอกเลยว่า เพราะสตาร์เวลสินค้าหรูคู่ครัวคู่คุณค่ะ
เอาแบบนี้หนึ่งเครื่อง
ได้เลยค่ะ
อ้าย
วีวี
เออ
เอ๊ะหรือว่าวีว่า
ได้
โอ้ยวีหรือไม่มีวีแวว
ไอ้ถ้าไม่หยุดวุ่นวายเดี๋ยวจะวูบ
โอ้วายวายวาย
ไงว่าไงอ่ะ
แหมไหนบอกจะเอาการ์ดงานแต่งมาแจกฉันไง ลืมอีกแล้วเหรอ
ลืมสนิทเลยเดี๋ยวเอางี้แล้วกันฉันจะส่งการ์ดให้ทางไลน์แล้วกันนะ
เอ้ยถ้าเธอส่งการ์ดมาทางไลน์
อืม
ฉันก็จะส่งเงินช่วยงานเธอทางไลน์ก็แล้วกันนะ
ถ่ายมาชัดๆนะเธอมันจะได้ จะมาหรือไงเงินสดก็ต้องได้สดๆสิจ้า
เจ้าบ่าวเธอเป็นไงบ้างอะนี่จะแต่งงานกันแล้วนี่เธอยังหึงเขาอยู่หรือเปล่าวะ
ฉันก็ต้องหึงอยู่แล้วสิเธอมันเล่นละเมอช่วยกันทุกคืนเลยอะ
โหยมันก็แค่ละเมอปะแกมันไม่ใช่ความจริงแกจะไปหึงเขาทำไมอะ
เธอจะไม่หึงได้ยังไงก็มันละเมอว่านะ สมศักดิ์สมศักดิ์อย่าทำผมนะโอ๊ยสมศักดิ์ผมเจ็บผมเจ็บแล้วผมเจ็บ สักพักเธอ มันละเมอว่าสมศักดิ์อย่าทิ้งเขานะเนี่ย
โอ้ ยตายแล้วนี่แล้วเธอยังจะแต่งงานกับเขาอีกเหรอ
แต่งสิ
แต่งกับใคร
สมศักดิ์ไง
โอ้ย
ฉันชอบชายเหนือชา
อ้ายนี่ฉันจะบอกให้นะสมศักดิ์อะผัวฉัน
ย หืม
<laughs> นี่ใช่ผัวแกคนเดียวที่ไหนล่ะผัวฉันด้วย
อุ้ย
ตกใจทำไมฉันยังไม่ตกใจเลย
โอ้ย
อย่าบอกนะว่าผัวสาธารณะ
โอ้ยนี่
ใช่อะสิ
ได้กันสามคนเลยแล้วจะแบ่งกันยังไงเนี่ย
โอ้ยไม่ยากเลยนี่ตาอินนะเอาข้างบน
ข้างบน
ส่วนตานาเอาข้างล่างส่วนตาอยู่เนี่ยขอตรงกลางละกันเนาะ
เอาของดีแล้วก็จะอยู่
ไอ้วาซ่านวาซ่าน